เบา
เอาเลย ดู35
โล35 3 โล 100
สักลูก จ้ะ
นี่ต้นเสื้อตัวนี้มันบังเลยวันนั้นท่ายหนุ่มโลอยู่ดีตัวนี้แลสักอีกยังอ่ะ ฮะ
แกงเครื่องแกงกันแกงกะทิ10 ถุง ซึ่งแกบัดนี้ก็ไม่นิ่มนะ
ไม่ใช่ว่าเรื่องมิ้น
ให้แล้วนะคะติดให้แล้วนะ
เล่งไม่ใช่เรื่องว่ามิ้นเล่งว่าเรื่องหนุ่มห้อย
ลูกกันได้
อุ้ยแต่ห้องเหลือกลวย
80คู่หนึ่ง80คู่
วิ แล้วทำไมต้องขายทั้งคู่อ่ะซื้อหวีเดียวมันเท่าไหร่อ่ะหวีหนึ่งหวีเดียว
เลือกเอา เราเป็น FC ยายแล้วทุกวัน
หวีละ80
เอาไปปอดใหญ่แล้ว
อะไรอ่ะ
อย่างนี้บัตรเรา
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใหญ่ได้กินฉุนใจนะ
80 บาท
เอาเท่าไหร่เอา120ก็ได้ เขาบอกว่า120
แต่ถึง ตรุษจีนนี้ของแพงเพ่เรื่องปลาไปกี่บาทอันนี้
เออ เฮงเฮงเฮงเชื่อนะ
เดี๋ยวทำกันก่อน80 บาท 80
คุ้ม120ก็ได้คุณแกน
ใช่เอาเวียนก็ได้
เนี่ยวีนี้
เออวีนั่นแหละสวยสุดแล้วไม่ลดเหรอ
แล้วเท่าไหร่2 หวี 15
ต่อคำเดียวนี่ใครวิ่งกี่บาท นี่ที่
80
ต่อคำเดียว 30
เฮ้ย
<laughs>